ไม่ค่อยจะดูเลย
โอเคครับก็สวัสดีครับ
ไหน
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะ
ยา
เฮ้ยจ้า
แกได้สดทันที
โอ้
แกได้สดแกลงคลิป
เฮ้ย ป้าดว่ะ
โคตรนิ่มเลย
อือ
นิ่มจัดอ่ะ ของแท้เลยอ่ะ
ไม่ใช่แม่ตี
ไปว่าไอ้ปลื้ม
ไม่แท้แม่ตี
ไม่ให้พี่เบียร์แกขับขึ้น
ให้มันขับมาตรงนี้
โอ
แกจะได้ถ่ายคลิปบ่
้ เอาละครับฮะ ยัง
โอ้ เอาคืนน้อยพี่
ลึกไม่กล้า
จ้าง ให้เทเลอร์ซีเบียมาย้ายให้ครับ
เดี๋ยวเดินมานี่ให้
แต่กลองเต้นอนรถ
สิบสองล้อครับสิบสองล้อซีรีส์เจ็ด
หายไปก่อน ช่องไม่ดังตังไม่มีนะช่องผม นี่ช่องนี้ตังตังนี่ ช่องไม่ดังจัด ดูแต่ขากล้องก็รู้แล้ว ถ้ามีตังค์
จะให้ซีเบียมาย้ายเจ้ายักษ์เขียวให้ครับ โอ้ <laughs> มาแล้ว มาย้ายให้ก็เอาขึ้นให้นำเด้อ โอ้มันบกล้าขึ้นหรอก ฮะ
กลัวขึ้นรถเขาแรงไง จะวิ่งบอกยังไงเลยเกียร์
โอ้ ให้ซีเบียมาย้ายเจ้ายักษ์เขียวให้ครับนี่ จุบจุบ สมกันดีใครเราจะเป็นยังเหรอ
วันนี้ไปทางเสา
สวัสดีครับ
ทางบ้านครับเกียรติหน้าครับ
บอกดูอะไรนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมโอ้สวัสดีครับพี่น้อง
ไปไปไป
เอา
ไป
คือเนี่ยโอ้ยนี่ครับไม่กล้าขับขึ้นนะพี่น้อง ไปขอโทษยังเหรอเพื่อน
คอนโทรลแคทกับ
ได้ตั้งไงไหม
เอ้ย จะมันใส่คักใส่เนี่ยเนาะให้มันใหญ่ให้ยังไงมาขับขึ้นเอาลอยย้ำอยู่ เอาเฮ็ดเบิ้งเฮ็ดหาเบิ้ง มันก็ อ๋อ ซีเบียขับสวิงซ้ายขวาเหรอ แล้วหน้าหลังเหรอ เอาลองก่อนครับลองระบบก่อน ให้มันเข่ามือจะบาดเบิ้งก่อน
ไหน มันไปอยู่ตรงไหนดีเนี่ย
เออ จอดรถบ่หมอเลยอย่างวะ บ่คือบ่คือเดี๋ยวไปอยู่แก่พุ่นดีกว่า เรามาอยู่ทางนี้ดีกว่า โอ้ย อ๋อ โอ้โอ้โอ้ โทรศัพท์เสี่ยเบียร์มีคนโทรเขาวะ
เป็นยังไง
<laughs> มีสายเข้าเบอร์เสี่ยเบียร์อ๋อสายไฟเด้อครูบ่า
ไม่ต้องลืมหรอก
โอ้เดินขึ้นเลยบ่ อืออือ
เส้นงอ ยังไงเนี่ย
เฮ็ดหาวเด้อครูบ่าวมีผู้ใดเฮ็ดเป็นน้ำเลยนี่ <laughs>
ยังไงเนี่ย
นี่เขาก็มีวิธีแหละเขาก็มีสองร้อยเนาะอ๋อเขาตั้งลำมาซื้อ เฮ้ยเขาตั้งเหมือนมันจะ เอียงเอียงหน่อยๆ
ขึ้นเลย
โอ้ ยางดุมๆขึ้นเลยครับ โอ้ บาด สิบสองล้อลั่นโปเป้โปเป้วันนี้ยังไหนเจเซียมมันสิบ่ขาเครื่องนึงบ่ นี่ เพชรไปดูตูดไหม ไม่ต้องหรอมั้ง อือยังรออ่ะ
ยังรอสายไฟจะขาดไหมงานเนี้ย
ยังเดี๋ยวให้ขึ้นขึ้นไปจับสายไฟ นี่ แหลมเลย เฮ้ย ซื้อสิบสองล้อต่อเขาเลย <laughs> น่าสนเหรออยากได้เหรอ โอ้ขึ้นสิบสองล้อมันก็ไม่แลบเท่าไหร่นะมันแลบนิดหน่อยครับ ออกข้างละนิด
แล้วเอาไปตั้งแต่นานเลย ไม่รู้อ่ะ พี่พี่เข้าปั๊มหน่อยได้ไหมเติมน้ำมันเลย ค่าฉัดเลย
ขาสั่นเลย
โอ้โหค่าฉัดเลยเนี่ย
โอ้คือข้างวะ
เอาทำไมออกไปทางนี้ ทางนี้มันมันมันไม่ต้องออก อ๋อ
แต่นี่มันลาดยางได้พี่ว่าคิด
ใช่ไหม
เนี่ย
มันมีมันมีกิ่งไม้ไหมเหรอ นี่มันออกไปปุ๊บแล้วก็
ทางนี้มันก็เข้าไปหมู่บ้านเลยเหรอวะ
มันไม่ต้องอ้อมไปไกล
ทางนี้เข้าไปนี่ก็ออกโค้งไงเห็นไหม
อ๋อ โอ้ขาขาขาชันหมดเลยอ่ะ
ขาสั่นเลย เข้าท่าว่ารถเขา
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
ขับมาไฟไม่ขับวันนี้ไม่อยากขับรถเจ้าของเลยมาเนี่ย
อะไร
สงสารเลย มันได้ถอดหางก็มีเวลาเลย
อ๋อคนรถเกี่ยวใช่ปุ่นนะ
ย่างเลยเหรอ สร้างมันทำเอง
<laughs> จำเอง
ไปเข้าไปบ่
ไปไปไปบอไปเลย
รถขับมอเตอร์ไซค์นำทางอ่ะ
โอ้
นำทางบอก
นำทางเนาะบ่นำทางรถอยู่จากทางดิ
รู้อย่างรอเลย
เข้ามารถเลย พี่ตาขึ้นรถไปเลย
ฮะ
ขึ้นรถไปเลย
ไว้ไม่ไปน้ำดอก
ขี่มอไซค์หน่อย
พรุ่งนี้แหละถึงจะตามไป
สวยงาม
สวยเลย
ไม่ได้ไปหอนง่ายหรอก
<laughs> ยังอ้อมรถก้อนจะเข้า โอ้ ขึ้นสิบสองล้อนี่ก็รอเลยล่ะ
บอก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 เสียคุ้มจัดเลยครับ
<laughs> ไปไปไปมันสิคำ ไปเลยครับ เสียเบียร์ต้องเอาไปลงแล้ว โอ้ขึ้นซีรีส์เจ็ดนี่มันก็สุดจัดเลยครับ เดี๋ยวต้องหลบก่อน โอ้ โอ้ไอ้นั่นเดี๋ยวก็ล่มอีกดอก โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ ไปครับ พรุ่งนี้แหละถึงจะได้ลงงานวันนี้ก็คงจะได้ย้ายไปลงบ่อกันครับ โอ้โหลุมเลย อู้ <laughs> โอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ